ลัคกี้
อาหารหลายชนิดเหลือเกิน ทั้งชนิดเม็ด ชนิดกรอบแกรบก็มี อุดมสมบูรณ์ ตัวนั้นก็ให้อาหารลูกไปด้วยนะ ลูกก็ถึงใหญ่เลย รวมทั้งหมด 16 ตัวไม่น่าเชื่อนะ ที่ไร่ทุเรียนคุณบุญพอตอนนี้กำลังให้อาหารลูกๆ ใครที่ต้องการอยากจะมาชมกิจการทุเรียน อยากจะลองลิ้มชิมรสทุเรียนก็เชิญนะ เสิร์ชหาใน Google ได้ สวนคุณบุญพอก็ขึ้นมาเลย ก็จะได้มาเยี่ยมลูกๆด้วยเนี่ย มาเยี่ยมลูกหมา ใครที่ชอบหมา ที่นี่มีอารักขาตั้ง 16 ตัว เวลาเราวิ่งเข้ามาเขาก็จะเห่าต้อนรับ ก็อย่าได้ตกใจนะ เขาเห่าทักทาย เขาไม่ได้เห่าไล่นะ เขาให้เห่าดีใจทักทายแขกผู้มาเยือน เดี๋ยวขอถ่าย